สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ จริง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซุมเข้าซุมออก
หยุดเวียนหัวเวียนหัว
<laughs> เอาเป็น
<laughs> อ่า
เราพบกับจอห์นซีนา
ใช่ครับ
จาก Fast and Furious ภาคล่าสุด
เจคอบทอเรโตนะครับจาก Fast and Furious ไปดูพากย์ไทยกันมาหรือยัง สวัสดีครับ
อืม ยังค่ะ
อ่า
ว่าจะไปดูเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
นี่คือเสียงนี้เลยไหมสำหรับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นเจคอบเนี่ยต้องแบบให้มันดูมีกล้าม
ตัวนี้
พากย์เป็นคนมีกล้าม เจคอบทอเรโต
เออ ทำยังไงให้มีกล้ามอ่ะคุณต้องทำเสียงหนา มันแบบเบ่งกล้ามอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ครับทำเสียงให้มันแบบ ว้าวทำเสียงแบบว้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วหลังจาก Fast เนี่ยเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานของพี่โออีกนะฮะ
ใช่ครับผมก็จะมีเรื่องหนึ่งมาคั่นแต่ยังไม่บอก <laughs> แล้วก็จะมี Mission Impossible ภาค 7 Dead Reckoning Part 1 นะครับก็เป็นอีธานฮันเหมือนเดิม
อ๋อเป็น เสียงขอเสียงอีธานฮันต์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อีธานฮันที่เป็นภารกิจที่ผมเลือกที่จะต้องทำให้ได้กับ Mission Impossible ภาค 7 ฝากด้วยนะครับ
ภาค7เราเจอกัน
ถูกต้องฮะนี
เราจะอยู่ด้วยกันทั้งเรื่องแล้วบูทั้งเรื่องเลยสนุกมาก
่ ใช่ สนุกมาก
บอกได้เลยว่าสนุกมาก
ไม่เสียยี่ห้อแน่นอน Mission Impossible ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
อ่า โอ้โหแบบ เหนื่อยอ่ะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแบบ
โดยเฉพาะคุณยุ่งนี่น่าจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะ
เหนื่อยฮะเหนื่อยมากฮะ
เพราะว่าควบสองเลย
โอ้เรายังไม่บอกว่าเป็นยังไง
เอายังไม่บอกนะยังไม่บอก
แต่รู้แต่ว่าแบบสนุกมากๆแน่ๆนะคะ แล้วคือเสียงเรื่องของอีธานฮันเนี่ยเสียงเหมือนกันกับใกล้เคียงกับตัว จอห์นซีน่าเลยไหมคะ
ไม่ใกล้เคียงเลยฮะอีธานฮันจะมีความสุขุมสุขุมมากนะฮะก็จะพูด
หล่อเหมือนตัวคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพูดธรรมดาก็เป็นคุณเลย
ไม่รู้จะเถียงยังไงเลยอ่ะ อีธานก็จะสุขุมแต่เวลาออกฉากแอคชั่นมันจะเหนื่อยมากอีธานฮันมันต้องใส่เก็บฉากแอคชั่นเยอะ
อืม ท้ายด้วยเสียง The Watcher
ได้เลยครับข้าคือ The Watcher ข้าขอสั่งให้เจ้าไปดู Fast and Furious 10 และ Mission Impossible 7 ถ้าไม่ดูข้าจะลงโทษเจ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ